วันนี้พามาเผาถ่านใช้กันเองในครัวเรือนครับ คือบ้านผมก็มี ต้นไม้มีกิ่งไม้อะไรเยอะเนาะผมก็เอามาทำถ่านใช้เองในบ้านครับอย่างนี้ครับ คือเอามาสุมๆใน ถังสองร้อยลิตรแล้วก็ทำให้ถังมันเฉียงๆอย่างนี้ครับแล้วก็ จุดไฟเข้าไป จุดไฟมันติดเนาะอย่างเงี้ย มันจะได้ถ่านที่คุณภาพต่ำครับมันจะแตกๆเป็นอันเล็กอันน้อยแต่มันก็ใช้ปิ้งย่างอะไรในบ้านได้นั่นแหละ ผมก็ใช้ไม้มะขามไม้อะไรบ้างที่มีอยู่แถวนี้ครับ ไม้ไผ่มั่ง ไม้จากต้นมะม่วงอะไรก็แล้วแต่ที่มันแห้งๆเอามาสุมๆรวมกันใส่ไม้ไผ่อะไรเข้าไปด้วยครับ เนี่ยรวมๆกันอยู่ในนี้ครับ เราวิธีการคือเราจะเผากันจนแบบว่ามันนี่ครับกลายเป็นถ่านแดงๆแล้วก็มันไม่มีแก๊สลงเหลือ เนี่ยเนาะ ไม่มีก๊าซที่จะเป็นเปลวอย่างนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ละแล้วเราก็จะ ปิดฝามันครับ ทำให้มันอับอากาศ แล้วปล่อยให้มันเย็นลงแล้วมันก็จะกลายเป็นถ่านให้เราใช้ครับแต่มันจะไม่เป็นก้อนใหญ่สวยๆเหมือนที่เขาทำนะอันนั้น เขาถ่านแบบนั้นเขาใช้วิธีการอบครับของผมเป็นเผาจริงๆ ผมไม่มีเตาที่มัน สำหรับอบครับผมใช้วิธีนี้มันรวดเร็วดีคือใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงเดียวครับเราก็ได้ ถ่านออกมาใช้ละ ครับ เผา มีสารพัดไม้อะไรก็ยัดๆลงไปครับ ไม่ยาก คือเผาสารอื่นให้มัน หลุดออกไปนี่ครับกลายเป็นแก๊สเป็นอะไรออกไป เหลือแค่ คาร์บอน ของมันที่จะกลายเป็นถ่านนะครับ ไม่ยากครับมีแค่ถังสองร้อยลิตรอันเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็อันนี้ผมเอาปี๊บมาเป็นที่รองให้มันเฉียงๆที่หน้าปากลมมันจะไหลเข้าไปข้างล่าง นี้แล้วมันจะโดนความร้อนแล้วก็จะ กลับออกมาทางเดิมครับมันวนเข้าไปเนี่ยทำให้มันไฟติดอยู่ตลอดครับ จนกว่ามันจะเป็นถ่านหมดนั่นแหละ กลายเป็นถ่านแดงๆหมดนะครับ นั่นแหละผมถึงจะพอเนาะ ก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างที่ผมบอกครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับทำใช้ในครัวเรือนนะครับคือต้องการเผาถ่านด่วน ผมไม่มีถ่านใช้แล้วครับผมก็เลยทำวิธีนี้ ไฟร้อนแรงมากครับ ถ้าจะไปซื้อถ่านเขาใช้ก็ กระสอบสองร้อยบาทครับใช้ได้ประมาณสองเดือนหมด ก็ถ้าทำอย่างนี้ก็มันก็ได้เรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่เรามีกิ่งไม้ใช้นี่แหละ เป็นการประหยัดครับ หา สิ่งที่มีในนี่พื้นที่ของเราที่ไม่เป็นของฟรีเราก็มาทำอย่างนี้ ไม่ต้องไปซื้อใครครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้แก๊สใกล้หมดแล้ว เหลือสภาพนี้ครับ มันจะเหลือถ่านที่แดงๆแล้วก็เปลวไฟเริ่มหมดแล้ว ตอนนี้คือถ้ามัน แก๊สหมด เราก็ ต้องทำให้มันนี่ครับอับอากาศทันทีไม่มีอากาศเข้าไปนะครับ ก็สามารถ เอาฝามาปิดตรงนี้ ให้แน่นๆให้อากาศไม่เข้าก็ได้นะครับแต่ของผมขี้เกียจครับผมใช้วิธีการ เอา น้ำราดครับ ดับมันเลย ง่ายๆ คือตอนนี้ไอ้ท่อนสุดท้ายมันยัง ไม่ไม่เป็นถ่านโดยสมบูรณ์นะครับแต่เราจะเอาละ เพราะว่าอันอื่นมัน มันจะ กลายเป็นนี่ครับเป็นขี้เถ้าไปซะก่อน ผมต้องการแค่ เป็นถ่านที่ของไม้ท่อน ใหญ่ๆนะครับที่เป็นของต้นมะขามเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ดับเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ถ่านแล้วนะครับแต่มันจะเป็นถ่านที่คุณภาพต่ำนะครับไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันนี่ครับ มันไม่ได้เกาะเป็น นี่ มันไม่ได้เกาะเป็นก้อนถ่านใหญ่ๆแล้วก็ ไอ้มีบางท่อนก็ไหม้ไม่สมบูรณ์ครับ แล้วก็ ของมันก็จะมีขี้เถ้าปะปนอยู่ด้วย แต่ก็ผมไม่สนใจครับผมต้องการถ่านไปปิ้งหมูปิ้งไก่อะไรของผม นี่เราจะเอาไม้เขี่ยๆ เนี่ย เห็นไหมครับ เราได้ถ่านละ ได้ถ่านแค่นี้ก็ทำอาหารได้หลายมื้อแล้วครับ ปิ้งย่าง ทำเองที่บ้าน ได้หลายมื้อละตอนนี้ เป็นวิธีเผาถ่านง่ายๆครับ เพราะยังไงเราต้องไปไปปิ้งไปย่างมันต้องไหม้อีกรอบสองแล้วเราก็ได้แค่นี้เราก็เอาแล้วครับ เราไม่ต้องเผาให้สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วครับ ในการเผาถ่านถ้าเราจะให้ ก้อนถ่านมันแตกออกมาเสมอกันหน่อยถ้าใช้วิธีนี้นะครับก็ เราก็ต้องเลือกไม้ที่มันขนาดพอๆกันเยอะๆครับ อันนี้ผมใส่ทั้งเล็กบ้างใหญ่บ้างมันมันกลายเป็นถ่านไม่พร้อมกันครับ เพราะฉะนั้น อันเล็กๆกลายเป็นขี้เถ้าไปละเหลืออันใหญ่ๆกลายเป็นถ่านนิดๆหน่อยๆครับ เป็นอย่างนี้ครับ ดับไปแล้วความร้อนไอ้น้ำ ไอ้น้ำไปทำให้การสดับจบลงครับ ตอนนี้ก็ได้ถ่านมาแล้ว เราก็ไปผึ่งนี่แดดให้แห้งครับแล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับ ครับ ง่ายไหมครับวิธีการเผาถ่าน ด้วยถังสองร้อยลิตรแบบ รีบทำรีบไป ไม่ได้เผาให้สมบูรณ์หรอกอันนี้เผาจริงๆครับไม่ได้ ใช้เป็นวิธีการอบเนาะเพราะผม ไม่ได้ทำถังที่เป็นระบบอบในสมบูรณ์ครับอันนั้น มันต้องเฝ้า เติมฟืนครับอันนี้ปล่อยมันไหม้ไปด้วยตัวมันเอง ครับ ยังไงเพื่อนๆจะได้ความรู้อะไรใหม่ๆที่แปลกๆไปใช้ นี่ในการใช้ชีวิตกับธรรมชาตินี่อย่างผมก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้ผม นี่นายต๋อยก็ขอลาไปก่อน เราพบกันใหม่ในช่องใจดีเกษตรคลิปต่อๆไปครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ